บันทึกไทยเบฟหน้านี้ รวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 17 จังหวัดน่าน
เราเห็นความสุข เห็นความมีกำลังใจของพี่น้องที่มาร่วมรับ ผ้าห่มจากเราที่เราแจกจ่ายให้จะนำความอบอุ่นให้กับทุกๆคนที่ได้รับผ้าห่มของเรา พร้อมกับกำลังใจที่เรามอบให้ผ่านผ้าห่มผืนนี้ไปด้วยค่ะ
โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 17 ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้เดินทางแบ่งปันไออุ่น แจกผ้าห่มให้กับผู้ประสบภัยหนาวใน 15 จังหวัดทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งหมดจำนวน 200,000 ผืน
เราเดินทางมาถึงจังหวัดน่าน ในภาคเหนือเป็นจังหวัดสุดท้าย เพื่อที่จะนำผ้าห่ม 200,000 ผืน ไปแจกจ่ายให้ถึงมือ พี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกล การเดินทางครั้งนี้อาจจะลำบาก บ้าง เพราะเราตั้งใจอย่างยิ่งนะคะ ที่เราจะนำผ้าห่มไปให้ถึงมือพี่น้องประชาชน
โดยได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงสรารีกิติยากร ร่วมในพิธีเปิดงาน และแบ่งปันความสุขให้กับประชาชน จังหวัดน่าน ซึ่งนอกจากการมอบไออุ่น ผ่านผ้าห่มกันหนาวแล้ว ยังได้มีการตรวจรักษาโรค และแจกจ่ายยาให้กับชาวบ้าน จากแพทย์จิตอาสา หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ที่เป็นไปในบรรยากาศที่อบอวลด้วยความสุข เต็มอิ่มด้วยรอยยิ้ม ทั้งผู้ให้และผู้รับ นับเป็นความสำเร็จตามวัตถุประสงค์สำหรับคาราวานต้านภัยหนาวในปีที่ 17 ที่ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันสานต่อพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน